ไข่ใหญ่
โอ้ อืม ต้นละถาดต้นละถาดเลย อืม
ไข่ใหญ่ๆนะ นะ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ก็มาแต่เช้าเหมือนเดิม มาหาแหย่ไข่มดแดง ต้องออกแต่เช้าพี่น้องมาหาแหย่ไข่มดแดงนี่
แต่ละเห็นทางนึงอยู่นี่ หากินตามฤดูกาล ให้พี่น้องเหนียวไข่มดแดงอีกแล้ว เพิ่งเบื่อกันเด้
<laughs> เพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง
อ
หาไข่มดแดง มันเป็นช่วงฤดูกาลเนาะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยยังเนาะ
ใหญ่ยังเนาะใหญ่แล้วสติ๊กใหญ่แล้ว
มา ให้เลยมันบอก
ใหญ่แล้ว เห็นไข่ใหญ่กิ้งลงมาอยู่ มีทั้งปลายทั้งใหญ่ปนกันแต่ก็ใหญ่ มีอยู่กันดิ อยู่หากินตามธรรมชาติ เคาะเคาะสั่นสั่นทุบทุบ
<laughs>
<laughs>
ไปใหม่ตรงนี้ แต่ละที่ก็บ่คือกันแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
บางที่ก็ยังบ่ใหญ่
บางที่ก็ยังไม่ใหญ่บางที่ก็ใหญ่ แล้วแต่ ไอ้สภาพอากาศนำเนาะ
ฝนฟ้าเนาะ บ้านเรายังบ่ใหญ่
บ้านเรายัง จักหน่อยพุ่นแหละอีกพักหนึงพุ่นแหละเนาะ ได้ฝนตกอีกสักรอบ เดี๋ยวมีใครใหญ่อยู่
เอืม น้อยแน่ใหญ่แน่ นี่เด้ ชุบ
เด้
ไข่ใหญ่จ้ะ
ไป เราหาอีกก่อน
ต้นข้างๆมันมีบ่บ่เพี้ยนถือนี่ให้สาวติ๊กหน่อยเด้อ
จ้า อุปกรณ์
อ๋อพี่น้องบอกสติ๊กให้ใส่ถุงมือ
ถึงมือหนัง
สติ๊กบอกฮนัดจ้ะ
สติ๊กว่าสติ๊กบัฒนัดเวลาปัดมดแดงค่ะมันก็ยาก
มดแดงบางเทื่อมันไม่ได้กัดแต่มือมันกัด
มันขึ้นตัว
มันไต่ขึ้นแบบนี้ขึ้นมากัดตามตัวนี่
นี่ดิหางมัน
ถ้าถอดถุงมือยากสติ๊กว่า ติ๊กถนัดลุยมือเลยไม่เป็นไร เจ็บอดเอา
มีอยู่เปาะหางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพกันเด้อวิ่ง นั่นนี่บอกเห็น
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้ว เดี๋ยว ปาด
นะ
ขาวจั่วลงมาเลย แต่ไข่ใหญ่ๆ
โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว สั่นสั่นสั่น
กินอาหารชั้นสูงอีกแล้วมือนี้
อ่า
จะแลกมาด้วยความเจ็บปวด
อาหาร เมนูบ้านเฮา
หลายหังเด้อต้นนี้ โตๆกันเลย หางน้อย
มาดิโอ้หางนี้ก็ได้ใหญ่อยู่หางนี้ โอ้ไข่ใหญ่ หลายอยู่สติ๊กมากอยู่
ไข่ตึงพร้อม
แซ่บๆอีกแล้วต้นนี้ มีแค่หางบ่ โอ้
หลายได้หลายหัง
ขาวจะอยู่
ดิ
เพิ่นคือเอ็ดหางเดียวใหญ่ๆไปเลยน่ะ ทางละนิดละหน่อยเนี่ย
ยังสูง หังบ่ใหญ่ดอก
ก็บ่ถือว่าสูงมากแล้วก็บ่ต่ำมากนะสติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าได้อยู่ครับ
ชุบ นักเลยเด้ นักเลยเด้นักเลยเด้
โอ้ คุ้มเลยเมื่อกี้หัง ไปยังบกไกลเดินมาลังแรกแล้วก็มาต้นนี้ เพื่อเขาเลาะไปเรื่อยๆอีก นี่นะ ในสวนปาล์ม โอ้ยจนโยดถุง ถุงจนโยดนักแม่บะหรือว่าหยัง
ไข่ไข่เต็มเลย
<laughs> นี่ดิ
อีกทางนึงอีกทางนึง
เนาะถุง ถุงจนโยด
โอ้ย
จนย้อยลง
มันนักเลยมันต่ำแห้งแบบนี้
อีกหางนึง หางนี้แหละหางใหญ่
ทางนี้แหละใหญ่เป็นเพื่อน ใหญ่จมูก
โอ้โหเบิ่งไข่
เห็นบ่ เห็นบ่
ขาวจั่วเลย ไข่ใหญ่ๆ นะ เห็นไหมพี่น้อง
เอฟ ซี สติ๊กที่อยู่ภาคใต้หายแหย่เลยเด้อจ้ะ ไข่มดแดงใหญ่แล้ว
ครับผม เดี๋ยวให้สติ๊กแย่ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน แย่หมดในนี้ชุดแรกนี่สิได้หน่อยได้หลายซ้ำใด มาแล้วมาแล้วชุดแรกบอต้อง
หายปะ
มาอยู่ มาลุ้นกัน ปอต้อง
ไข่ใหญ่
โอ้
เยอะมาก
เมียหนังยาง
ฮะ
เมียหนังยาง
อ๋อหนังยางสติ๊ก
ครับ
เขารัดของมาเมื่อ
อ๋อ
มันเลยติดมานำ
นี่ว่ามันแดงคาบหนังยางมาแต่ใส่
โอ้ยแล้วมาจะใส่ไม่ได้มีบ้านคนแถวนี้
ตลาดแล้ว
<laughs> หนังยางสติ๊กนี่แหละ ก่อนหน้าเราโรยแป้งใส่ถาดไว้เรียบร้อยเลยด้วยจ้ะ
อันนี้เราก็มาโรยแป้งอีกเพราะว่า
คุกคุก
เพิ่นจะได้ไม่กัดไข่แตกแล้วก็ไม่คาบไข่นี้
นี่ ปล่อยเพิ่นไต่ออกเองจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวเราก็ไปเลาะแหย่ต่อเนาะบอกเคเนาะ
ครับผม
ห้างนี้ก็ห้างยัง
<laughs> ห้างแล้วสติ๊กห้างห้าง
ห้างแล้วนะ
ห้างแล้วจ้า
ทำรังใหม่นะ
นี่สองลังนี่
โอ้หนักมาก เห็นไหมไข่ใหญ่ขนาด
ทางนี้ใหญ่ ใหญ่หมดแล้วเนาะไข่
แม่น
ใหญ่รังไหนก็ เนาะ พี่น้องขาวๆ โอ้ยอันซอนอันซอน ไข่มากหมดแล้ว
ไข่ตึงไข่มาก ไข่ใหญ่ แต่ละที่อาจสิเอิ้นบ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยตก ยอดนะ
แย่เมื่อขายบ้านเฮาเด้เนาะ
<laughs>
ทางเพิ่น
ขายอยู่ใต้นี่ก็ได้
ทางเพิ่นบ่มีเด้ซะ
เนาะ
ทางใต้เพิ่นหลาย คนแยะคน เลาะหาหลายเด้เนาะแต่ละปีเยอะมากครับ
แม่น
พี่น้องคนใต้เพิ่นก็หาเป็นคือกันเด้อพี่น้อง
กินคือกันจ้า
กินคือกันครับในตลาดก็มีขาย
พี่น้องถามมาพี่น้องคนใต้กินเป็นอยู่บ่กินเป็นจ้า
เป็นคือกัน โอ้ยเพิ่นแฮ่งหาเก่งเพิ่นนี่กลางแดดเลยแหล้ว
ภาค ภาคกลางบางคนเพิ่นกินบ่เป็นเลยเนาะ
เพิ่น แม่นจ้ะ
หนึ่งในนั้นคือครอบครัวบ่เคนแหละ
<laughs>
<laughs> แต่คุมื้อนี้อาหารอีสานไปทั่ว ทั่วโลกเลยอย่าใช้คำว่าทั่วประเทศ
แม่น มีทุกที่แล้ว
เมนูนี่ก็บ่แม่นว่าเป็นอาหารอีสานเด้นี่มันก็กินทุกภาคเนาะ
แม่นจ้ะ
เหนือกลางอีสานใต้กินเบิด
เมนูไข่มดแดง เจียวใส่ไข่ ต้ม
ก้อย
ก้อยโอ้โหแต่เมนูเนาะยำ
ยำ
แล้วแต่เราจะ
อยาก
แม่นพัฒนาแล้วก็ แบบเมนูไหนเนาะ แต่เมนูไหนก็แซ่บไข่มดแดงนี่อาหารชั้นสูง จนเมื่อยฮอดคอ นี่อีกหังนึงปักไง อยู่คู่กันอยู่ โอ้
ขอเขาพักก่อนไข่ใหญ่มันข้างอยู่
<laughs> ออกมาแป๊บเดียวเนาะพี่น้องนับหังโลดเมื่อกี้นี่ แต่เขาแย่รอบแรกนี่ก็รอบสองนี่ เหลือกินแล้วได้นี่เนาะสติ๊กเนาะ
พอกินตั้งแต่
พอกินตั้งแต่ชุดแรกแล้ว
ต้นแรก
พี่น้อง หางมดแดงหลาย โอ้
อย่างเนาะ
โอ้โอ้เข้าแล้วบอก แต่ก็ต้องเป็นไข่ใหญ่อยู่แล้วต้นเดียวกัน
นี่ ปัญหามันติดงามๆนี่
ปัญหามันเข้าก็ได้
อุปสรรคของเรา นั่นติดหยังเพาะบ่ลง
และ ให้สติ๊ก แย่ไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วต้นนี้ เอาลงแล้วครับ นี่ชุดที่สอง ชุดแรก ปัดแม่ออกหมดแล้ว
ติ๊กกลับไปเอาตอนแรกก็วางไว้พูดแหละ
แรกของเรา
แม่ไต่ออกเบิดเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาลุ้นชุดที่สอง ที่สองนี่สิหน่อยหลายซ้ำไหนว่ามือมันคาบ ไข่ออกแล้วสติ๊กตัวเนาะ
<laughs> ดูใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงไว้ก่อน
ติ๊กลืมได้
มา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 ลุ้นอัน
โอ้ยไต่ออกแล้ว วันนี้ยังไม่โดนมดกัดเลย
มาแต่เช้านำ บาดเจ็บ
อากาศมีส่วนเลยเนาะ
อากาศมีส่วนอากาศเย็นๆ
อากาศ มาคืน ห้อนหันละเอ้ย กัดแต่เจ็บ อันนี้ก็ไข่ใหญ่เลย แป้งก่อน พี่น้องถามว่าแป้งหยัง ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เบิดจ้ะ ว่าแต่เป็นแป้งบ่เอาแต่แป้งทาโต <laughs> เลื่อนมาแค่ มาพี่มาเดินหน้าพี่
แดงจะเลือด
แม่มันออก ก็จะแบ่งแม่แบ่งไข่จะบัดนี้ กวาดออกเลย
นี่ นี่ไข่
แล้วแต่ไข่
งามนะแบบนี้ อืมชุดสองนี่ก็งามเด้
ไข่ใหญ่
เดี๋ยวไปลองหากันต่อ เดินมาบอกไก่เจออีกแล้วเต็มต้นเลยครับ มีติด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 กันเลยพอ ต้นนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ ห้าลัง
แต่รังบ่ใหญ่บางรังก็อาจจะสร้างใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวให้สติ๊กแย่ไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่มาเบิ่งห้างดีกว่า
มือนี้สิได้หน่อยได้หลายส่ำใด แต่สองชุดที่เราเทไปหลายแล้วได้นี่ โอ้ยหัง
อุ้ย ไข่ใหญ่
ห้างนี้ใหญ่หมดแล้วเนาะ
แม่น นะ
โอ้ซอย
เห็นไข่ปะ อ๋อ
นะพี่น้อง โอ้ ขาวจั๊ว โอ้ยพี่น้อง สะใจอีดีแบบนี้ ผมมีตั้งหลายหังแบบนี้โอ้ย คุ้มแล้วคุ้มแล้วมือนี้
คุ้มที่มาไกลเนาะ
คุ้มที่มาไกล
ไกลจากบ่อนที่มานี่แบกไม้มาไกลอีหลี
ครับ ในสวนปาล์มคือเก่า
เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีไม้ไผ่ เลยต้องแบกมาแต่บ้าน
พุ่นเนาะ พุ่นเนาะพุ่นเนาะโอ้ย ขาวจั๊วะเลย
ถ้าสั่นสิกินในรังเดียวพอกินจ้ะ
เอ็น
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
นะโอเค
โอ้ย ดอกนี่ ยังหลายอยู่เลยนะครับ ค่อยๆเหยียบไปเรื่อยๆพี่น้อง
ใช้เวลาเนาะ
ค่อยๆเคาะ เคาะแห้งเคาะเร็วก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิแตกไปเบิด ค่อยๆเคาะให้ไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวให้สติ๊กเคาะไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน อีกแล้ว
มาฝั่งพี่
อืม ต้นละถาดต้นละถาดเลย เนาะ ไข่งามๆอีกแล้วรังนี้
ไข่ใหญ่ๆ เป้งๆ โรยแป้งก่อน คลุกแป้งก่อน ย้ายที่ก่อน
อืมสองชุดแล้วชุดที่สาม
เย่ต้นที่สามเนาะ แต่ละต้นค่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวจะสิเลาะใหญ่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเนาะจ้ะ จะได้น้อยได้หลายสำใดอีกกูเลาะไปทางปูน
ไล่ไปเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า อืม
นี่ไข่ใหญ่
โอ้ย คือมีแม่ค้ามาตัวนึง ทางนี้
แม่เป้งบอก
แม่เป้ง จะได้มา ทางใด
ถ้าถือว่าย่านหังในต้นปาล์มต้นนั่นแหละ หังเพิ่นเบิ่งเก่าๆเก๋ๆเนี่ย
อืม
แป้งกับเบิดพอดี
ปาดเนาะ
แม่เพิ่นไต่ออกกระจับแบบนี้
ไก่ออกก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวมาเบิ่งสรุปผลงานได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะ
มาสรุปยอดของเรากันครับ
เอาแม่ออกอีกจ้ะ เพราะว่าก่อนหน้ามันออกบ่คักปานใด
ปาดพูนพูน
เต็มถาด ไข่ใหญ่ๆนะ เนาะ ได้บนนี้โล กว่าๆประมาณนี้จ้ะ
ประมาณนี้
ไข่มดแดงโลนึงหลายเด้อ
หนัก
เลื่อนก่อน ชุบ นี่ ให้แม่เพิ่นไต่ออกบัดนี้ จ้าผลงานเช้านี้ของเรา
บ่ผิดหวัง หาอยู่หากิน
บัดนี้ก็สิพากันเมื่อได้บัดนี้
ครับผม
มือใหม่จะมาอีกเนาะบ่เพียนเนาะ
เพราะว่าเริ่มฮ้อนแล้ว
เมน
แดดเริ่มแรงมดก็เริ่มกัดเจ็บ กัดเสบกว่าเดิม <laughs> แบบนี้ก็สิพากันเมื่อนะครับเดี๋ยวค่อยเทใส่ถุงกลับบ้าน
ในหลายอีหลีจะมือนี่หลายเยอะที่สุด
ครับ
จากสองสามมือแรกที่เขาเหย่เนาะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าเริ่มเริ่มมีไปเรื่อยๆแล้วแหละเนาะสติ๊กเนาะ
เมนจ้ะ
เราจะเริ่มหาไปเรื่อยๆครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า